บานเย็นคลับ
รู้เขารู้เราร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเนอะรู้ตัวเองไงว่าเราอ่ะเป็นแบบไหน ลูกค้าเราเป็นยังไง แล้วก็รู้จัก product ทำอะไรไม่เป็นก็เรียนเดี๋ยวนี้แบบเรียนเอาจาก YouTube เยอะแยะไปหมด ถามว่าตอนนี้ความรู้เหลือไหม ไม่มี เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะไปทบทวนนะครับถ้าเกิดเป็นแบบเป็นคนคุยเก่งสอนเก่งอยู่แล้วเราก็อาจจะแบบมีวิธีในการหาตลาดแล้วก็เริ่มจากคนใกล้ตัวจากเพื่อนของเราก่อนเนาะจุดแข็งของเราคืออะไรคุยเก่งให้ข้อมูลเก่งแล้วก็แบบมองตัวเองให้ออกส่องกระจกเข้าไปทุกวันเนี่ยส่องเข้าไป